สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะพามาพบกับเส้นทางการเริ่มต้นธุรกิจของสาวรุ่นใหม่ ที่ถึงแม้ว่าเส้นทางจะไม่ได้ราบรื่นนะครับ แต่เธอมีความอดทนจนสามารถก้าวข้ามไปได้ เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันในคนไทยหัวใจไม่ท้อครับ สวัสดีครับน้องอายสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะพี่เจยสวัสดีค่ะ
นี่กำลังจัดร้านเหรอครับ
ใช่ค่ะกำลังเปิดร้านเลย
ว้าว มาจังหวะพอดีเลยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนไหมคะจะได้
<laughs> ได้เลยครับ
คุยกันได้
โอ้โห นี่ แอบเหลือบเห็นเมนูนี้มีแต่ของน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีเป็นพวกเบอร์เกอร์สเต็กสลัดพาสต้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
<laughs> ทราบมาว่าอายจริงๆอ่ะเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่สมัยยังเรียนหนังสืออยู่เลย อะไรที่ทำให้เรารู้สึกคิดอยากจะทำธุรกิจหรือเปิดร้านแบบนี้ฮะ
ใช่ค่ะ เอ่อคือตอนนั้นต้องเล่าก่อนว่าตอนนั้นไอเรียนอยู่ปีสามคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับ
คือมันเป็นช่วงโควิดแบบหนักๆเลยแบบมาแรกๆเลยแล้วก็ตอนนั้นคือห้างหรือว่าอะไรปิดหมดเลยก็คือล็อกดาวน์หมดเบื่ออยากหาอะไรทำแบบว่าไปขายลูกชิ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยไปขายลูกชิ้นปิ้งไม้ละห้าบาทไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบที่ตลาดใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อ่า ครับ
แล้วก็ไปบอกคุณแม่คุณแม่ก็บอกว่าเฮ้ย จะทำอะไรอ่ะก็คือ ลงมือทำไปเลยเต็มที่ไปเลยแบบว่าขายลูกชิ้นมันมันเหมือนมัน
อืม
มันไม่มี signature มันไม่ใช่สูตรของเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยบอกว่าเออให้เราแบบว่า
อื ม
หาอะไรที่แบบเป็นตัวเราไปคิดมาใหม่ให้โจทย์มาใหม่
นี่นี่ อารมณ์เหมือนไปปรึกษาธุรกิจกับคุณแม่กับผู้ใหญ่ที่บ้าน
ใช่ใช่ค่ะใช่แล้วก็ไปคิดมาใหม่หาอะไรที่แบบเอออันนี้ใช่จริงๆก็เลยตกผลึกมาเป็นรถ
อ่า
food truck เบอร์เกอร์
อืม เออก็ไอเดียดีนะ
ใช่
จะเป็นเบอร์เกอร์
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วไปเรียนรู้การทำเบอร์เกอร์จากไหนเนี่ยฮะ
เออคือแฟนอายเป็นเชฟค่ะก็คือตอนนั้นเรียนยังเรียนอยู่เป็นเอ่อเรียนเชฟแล้วก็เหมือนเขาก็จะมีสูตรทำขนมปังสูตรเบอร์ซอสอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าเออลองปรึกษากับแฟนดูว่าแบบเออเราทำไหวไหมทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ อืม ครับ อืม แล้วตัวไอเองชอบทานเบอร์เกอร์ป่ะฮะ
ค่ะ เออจริงๆตอนแรกเลยคือไม่ชอบตั้งเป็นโจทย์ให้ตัวเองเลยว่าทำเบอร์เกอร์คิดสูตรยังไงก็ได้ออกมายังไงก็ได้ให้เราชอบให้เรากลายเป็นคนที่ชอบทานเบอร์เกอร์
อ๋อ ท้าทายดีนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทำสิ่งที่ขนาดเราไม่ชอบทำไงให้เราชอบให้ได้
ใช่ มันต้อง ได้แน่นอน
และไอ้รถนะฮะเอามาที่ไหนฮะ
ก็ตอนนั้นก็เลยไปหยิบหยิบยืมจากคุณแม่นี่แหละค่ะ
ครับ
ก็แบบว่าโอเคอยากให้เอ่อให้ท่านมาช่วยดาวน์รถให้ แล้วก็เราก็ commit ไปว่าเราจะมาผ่อนต่อเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วที่พอเริ่มขายเป็นไปอย่างที่คิดไหม
พอได้รถออกมารถเสร็จสรรพแล้วอะคือเปิดตัวด้วยการไปแจกที่ศูนย์พักคอย ตอนนั้นมันเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นช่วงโควิดหนักๆเลย
อืม ครับ
ก็เอาไปแจกอ่าพวกบุคลากรทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าน้องเด็กๆพิการซ้ำซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
คือพอตอนนั้นอะไปแจกปุ๊บ ได้รับ feedback ที่ดีมากๆ ก็คือพอหนูก็ไปโพสต์ลง
อืม
Facebook อะไรอย่างงี้เนาะพอโพสต์ปุ๊บทุกคนแบบเฮ้ย เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเป็นเหมือนแนวใหม่ที่จะมาให้กำลังใจบุคลากรให้กำลังใจผู้ป่วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม อ่าฮะ
ก็เลยเริ่มทีเนี้ยเริ่มมีคนจ้างละ
ไอทำเบอร์เกอร์ไปแจกที่ศูนย์พักคอยนี่อยู่นานไหมครับ
ก็จริงๆก็เกือบปีเหมือนกันนะคะพี่เจอรี่
อืม
ใช่ค่ะ
โหรายได้ก็ไม่มีเลยสิ
ใช่ ก็คือพอพอทำไปสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเริ่มมีคนสนใจ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนเป็น repeat กลับมาบ่อยๆอะไรเงี้ย เพราะว่าอ่ะสมมติเรา
อืม
จ้างไปแล้วเราก็ ไม่ได้มาจ้างอีกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ซื้อซ้ำอืม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนเราจ้างเพื่อไปให้คนอื่น เราเราไม่ได้มาตัวลูกค้าไม่ได้มากินเอง
อืม
ใช่มันไม่เหมือนกับขายทั่วไป มันเหมือนแบบเหมาไปแจกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังยังไม่ใช่รายได้ที่สามารถทำให้เราอยู่ได้ค่ะ
อืมแล้วตอนนั้นเรียนล่ะเป็นไงฮะ
ก็ตอนนั้น เรียนไปด้วยค่ะ ก็ยังเรื่องเรียนอยู่ยังยังต้องแบบว่ามีสอบมีไปเรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยต้องกลับมาเรียนออนไลน์มีโปรเจกต์เนาะปีสามปีสี่อะไรอย่างเงี้ยทำมันทำให้เราไม่สามารถออกไปขายได้แบบสม่ำเสมอ
อืม
เออบางบางอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปเลยบางเดือนออกไปขายครั้งเดียว
อ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ื ม มีที่ประจำไหม
ก็พอขายไปเกือบจะครบปีอะค่ะก็ประมาณสักครึ่งปีกับเกือบช่วงปีหลังอะก็คือหนูเริ่มไปหาจุดจอดประจำละ
ครับ อืม
ใช่เริ่มไปหาห้างใกล้ๆบ้านที่แบบเราสามารถไปได้แต่ก็สามารถแบบ flexible ได้อะก็คือแบบว่าไปจอดวันที่เราสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปขอเขาจอดแบบว่าตอนนั้นเขายังไม่มีไอเดียเลยว่าแบบ
อืม อืม
ฟู้ดทรัคคืออะไร
ยังไม่รู้จักเพิ่งเริ่มต้นอืม
ใช่ตอนนั้นก็คือไปติดต่อเขาแล้วก็ขอไปจอดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็คิดเป็นค่าเช่าค่าอะไรมาต่อวันอะ
อืม เป็นไงมั่งสรุปวันแต่ละวันที่ขายกำไรดีไหม
โอ้โหสเอ่อค่าเช่าที่อย่างเงี้ยสมมุติว่าวันละสามร้อยบาทหนูขายได้วันละไม่ถึงพันอะ
อืม
ใช่ยังไม่รวมต้นทุนอาหารอะไรอย่างเงี้ยแรกๆนะคะที่แบบ
ต้นอืม ครับ
ไปจอดมันค่อยๆดีขึ้นเหมือนหนูไม่หยุดอะเราเราสู้อะเราแบบพยายาม
อืม
หาวันว่างไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มันก็เลยกลายเป็นว่าเริ่มมีลูกค้าค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ feedback จากลูกค้าที่เรารู้สึกโอเค
ถึงจะค่อย
เป็นไงบ้าง
ตอนนั้นคืออย่างที่หนูบอกไปว่ามันค่อยๆดีขึ้นอะเพราะว่าที่หนูรู้ว่ามันค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าลูกค้าเริ่มกลับมา
อืม
ลูกค้าเริ่มพอหนูไม่ไปใช่ไหมลูกค้าโทรตามว่าแบบ
อืม
วันนี้ไม่มาหรอคะวันนี้อยู่ที่ไหนวันนี้ไปจอดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากจะบอกว่าหนูจอดที่นี่ที่เดียวนี่แหละแต่ว่า
อืม
หนูไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยบางทีหนูติดสอบติดโปรเจกต์ต้องไปงานกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็
อืม
แล้วเราเรียนนิเทศด้วยอ่ะกิจกรรมก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องไปออกกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า
เยอะ
ไม่ค่อยได้ไปแต่ว่าลูกค้าเนี่ยเริ่มโทรมา
อืม
โทรมาถามเลยวันนี้มาไหมคะวันนี้มาไหมคะแล้วมาติดโทรมาติดติดกันอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า วันนี้อยู่ที่ไหนวันนี้มาไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยแบบเหมือนเริ่มมีกำลังใจที่จะแบบมาทำต่อ
อืม เสียงเหล่านั้นเป็นกำลังใจให้เราจริงๆนะฮะอืม
ใช่ใช่ค่ะ
เขาเคย feedback เรื่องรสชาติไหม
ใช่เขาก็แบบว่าไปทานแล้วก็เหมือนบางคนนะคะลูกค้าบางคนคือเดินมาซื้อชิ้นหนึ่ง ไปยังไม่ถึงสิบนาทีอะเดินกลับมาซื้ออีกสามชิ้น
อ
บอกว่าอร่อืยมากจะซื้อไปให้ลูกที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ม อืมแหมเล่นของแล้วเนี่ยอร่อยจริงไหม
<laughs> ทำใส่ทำใส่ไม่ใช่
อร่อยจริงไหมเนี่ย
อร่อยค่ะพี่เจอรี่เดี๋ยวถ้าพี่เจอรี่ไม่เชื่อเดี๋ยวหนูทำให้พี่เจอรี่ทานดีกว่า
อืม พี่จะไม่เชื่อถ้ายังไม่ได้ทานอืมแน่เดี๋ยวต้องลองซะหน่อยละครับ
ได้เลย <laughs> ได้ค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืนเครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินเราจะสู้ไปด้วยกัน
อันนี้จะเป็น signature ของทางร้านเลยค่ะ ตอนนี้จะเป็น double beef เป็น smash burger ค่ะ
โอ้โห double beef เลยนะ
ใช่
สองชั้น
สองชั้น
นี่คือ signature ที่นี่
ใช่ค่ะ
และนี่อะไรนะครับ
อันนี้จะเป็นพาสต้า tomato sauce ค่ะ
ครับ
คล้ายๆเอ่อ bolognese อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เป็น
แล้วนี่ก็
curly fry
curly fries แสดงว่าสามสิ่งนี้ควรจะต้องทานถ้ามาอืม
ใช่ ใช่ค่ะ
เริ่มตรงไหนดีเนาะน่ากินทั้งนั้นเลยฮะ
<laughs> ได้เลย
อืม
เป็นไงบ้างคะ <chuckles>
อื ม
ตื่นเต้น
รสชาติอร่อยมากครับตัวเนื้ออร่อย แป้งก็อร่อย แป้งนี่รับมาป่ะครับ
เออไม่ค่ะอันนี้ทำเองหมดเลย
โอ้นี่แป้งก็ทำเองครับ
แป้งเป็นสูตรของเราเองใช่ค่ะ
อือหือ
ที่แฟนอาเป็นเชฟแล้วก็เขาก็จะมีสูตรขนมปังอะไรอย่างเงี้ยก็แบบค่อยๆปรับกันมาคือตอนแรกๆอ่ะคือเราทำกันเองเนาะแบบว่าขายได้ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ย
ครับ อ่า ครับ
เราก็นั่งทำกันเองวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบเตรียมใช้ขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำแป้งขนมปังเนี้ย
เบคเองที่บ้านใช่ค่ะ
โหไม่ง่ายนะการทำเบอร์เกอร์ต้องทำแป้งเองด้วยเนี่ยฮะใช้เวลาเยอะ
ใช่ค่ะแต่ว่าพอตอนนี้เริ่มแบบมีสาขามีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าไปให้เพื่อนของแฟนที่
อืม ครับ
แบบเขาทำเอ่อเหมือนเปิดเป็นคล้ายๆโรงงานเบเกอรี่เล็กๆเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็แบบว่าเราก็ส่งสูตรไปว่าเราอยากได้แบบนี้แบบนี้ partner กันเพราะว่าตอนนี้แบบใช้ใช้แป้งค่อนข้างเยอะต่อต่อวันอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
อืม อืม ก็ทำให้ง่ายในเรื่องของเวลาสะดวกขึ้นแต่ก็ยังเป็นสูตรของเราโอ้
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ยังเป็นสูตรของเรา
โหนี่อร่อยจริงๆ confirm ครับขอลองชิมนี่นิดนึงนะ
<chuckles> ได้เลยค่ะ
สปาเกตตี้
เป็นสูตรที่แบบว่าเราลองทำกันเอง
อืม
แบบว่าจากทำกันเองทานเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่แล้วก็ค่อยๆพัฒนามา
อาย อายทำอาหารเป็นมาก่อนไหม
แต่ก่อนทำไม่เป็นแต่ว่าเราเป็นคนชอบกิน <chuckles> เราเป็นคนชอบกินชอบลองอะไรอย่างเงี้ย
จริงป่ะ อือหือ
ก็เลยแบบอืมให้แฟนสอน <chuckles>
อือหือ
เป็นไงคะ
อร่อยฮะ ไม่ไม่เชื่อว่าไม่เคยทำกลายเป็นแค่มาเรียนรู้แค่ช่วงระยะสั้นๆสามารถทำอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆครับอื้อหือนี่ก็มี curly fries
จริงเหรอ ขอบคุณค่ะ อันนี้จะเป็น curly fries
อือหือ ดูแล้วทำไมคนถึงมาแล้วติดใจกับรสชาติอาหารที่นี่แล้วมาต้องซื้อซ้ำต้องมากินซ้ำเพราะว่าแค่มาที่สามเมนูนี่ก็จุกแล้ว
ค่ะ ใช่
ยังมีอีกหลายเมนูเลยใช่ไหมอืม
ใช่ แต่ว่าต่อให้บางที อาหารรสชาติถูกใจแต่ว่าบางทีก็ ยอดขายก็ไม่ได้ดีมากบางทีก็มันเป็นเหมือนเป็นช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในในปีหนึ่งอย่างเงี้ยหน้าฝนหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ดีตลอด
ครับ อือหือ อืม ตอนนั้นอายก็ทำงานไปด้วย
ค่ะ
ทำงานไปแล้วก็มาเปิดร้านเปิด food truck ด้วย
ใช่ค่ะ
ทำอยู่นานไหมครับ
ตอนนั้นก็ทำอยู่ประมาณปีหนึ่งค่ะปีหนึ่งพอดีใช่
อืม อืม
ก็ทำควบคู่กันไปก็แบบสม่ำเสมอบ้าง ไม่มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ให้คุณลุงมาช่วยก็ค่อยๆดีขึ้นใช่ค่ะ
อื มหมายถึงเรื่องให้คุณลุงมาช่วยในการทำฟู้ดทรัค
ใช่ ทำ food truck ใช่ค่ะตอนนั้นยังมีแค่
อ่า
food truck คันเดียวอยู่ใช่ก็แบบตอนนั้นก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ยังไม่ดีขึ้นมาก
อ่า อืม
จนมีอยู่วันหนึ่งที่แบบว่าพี่หมีแฟนพี่แพนเค้กอะค่ะ
อืมครับ
เขามาทานที่รถ food truck เหมือนเขาอาจเหมือนอาจจะมาลองท้องหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แล้วไปเปิดที่ไหนตอนนั้นฮะ
ตอนนั้นอยู่ที่สาขาปัญญาวิลเลจ
ครับ
ใช่ค่ะตอนแต่เอารถเป็นรถนะคะไปจอดแล้วพี่หมีเขาก็มาลองท้องมาซื้อเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่ง
อืม
แล้วเขาเดินหายไปประมาณห้านาทีสิบนาที แล้วเดินกลับมาพร้อมกับพี่แพนเค้ก แล้วก็บอกว่าเนี่ยอร่อยมากแล้วเขาก็สั่งให้พี่แพนเค้กอีกชิ้นหนึ่ง
อืม อืม
แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าพรุ่งนี้วันงานแต่งงานพี่ ที่นี่ที่นี่
อืม
ไปให้หน่อยได้ไหม
อา
มีเอ่อแต่ว่าเอ่อก็คือเขาตั้งใจให้เราอะไปเลี้ยงแบบพี่ๆ staff พี่ๆสื่อมวลชนหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อา อันนี้งานด่วนเลยนะเนี่ย
ใช่ก็คือพรุ่งนี้เลยเราก็คือแบบเอาไปเลยเท่าไหร่ไปเลย
<chuckles> แล้วเราพร้อมไหมตอนนั้นครับ
ไม่รู้พร้อมไม่พร้อมก็ต้องพร้อมตอนนั้นไปเอาเลยแบบได้ค่ะ
อาครับ ครับ ผลจากการไปครั้งนั้นเป็นไงบ้างครับ?
โอ้โฮผลตอบรับดีมากค่ะแล้วก็พี่หมีพี่แพนก็กลายเป็นแบบว่าลูกค้าประจำไปเลยแล้วก็เหมือนพาไปที่กองบ้างหรือว่ามีงานปาร์ตีเล็กๆที่บ้านเขาก็จะให้เราไปอะไรอย่างเงี้ยืใช่แล้วก็พอมีคนมาเห็นน่ะเขาก็เราก็ได้รับงานต่อๆๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนี้ย
อืม อืม อ ม อืม ร้าน BEYOUFOODBAR ก็เริ่มเป็นที่รู้จัก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อืม อา แล้วเป็นไงมาไงถึงมาลงหลักปักฐานที่นี่ด้วยครับ?
ก็พอทำตอนนั้นน่ะเอาจริงๆก็คือได้กำลังใจที่ดีมากๆเริ่มมี feedback ก็รู้สึกว่าเราควรจะมีมีหลักมีฐานนะอะไรอย่างงี้มีมีเป็นหน้าร้านบ้างเพราะว่าตอนนั้นโควิดก็เริ่มดีขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มหาที่ที่แบบว่าเราจะไปลงได้แต่ว่าก็คือเราก็ไม่ได้มีทุนเยอะเนาะเราก็เลยแบบว่าต้องมาหาร้านที่พอดีกับไซซ์ร้านเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้มาเจอที่นี่ค่ะเป็นที่
อืม อืม
ซี ดี ซี เลียบด่วนใช่
แล้วมาที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้าง?
ปีแรกนะคะโอ้โฮเงียบมาก
แม่ นึกว่าจะขายดีอ้าวเหรอครับ
นึกว่าจะขายดีคิดว่าเออเราเข้าขยับเข้ามาในเมืองมากขึ้นคิดว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบคิดว่าจะดีคิดว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรอะครับ?
ตอนมามาถึงตอนแรกหนูหนูไม่แน่ใจว่ามันเป็นควันหลงของโควิดด้วยหรือเปล่าหรือว่าเพราะอะไรหนูไม่แน่ใจแต่ว่าพอมาถึงปีแรกแล้วอย่างหนึ่งไม่มีคนรู้จักด้วยพอกำลังจะครบปีหนึ่งเงี้ยค่ะก็แบบคิดแล้วว่าเราจะต่อสัญญาดีไหมใช่แล้วก็พอดีพอดีอุตส่าห์ลงทุนทำร้านแล้วอะเราต่อเติมร้านออกมาอีกนิดนึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบเราลงทุนไปแล้วจะอยู่แค่ปีเดียวหรอเหมือนมัน
อืม ครับ อืม
มันยังไม่สุดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเราอุตส่าห์ลงทุนไปแล้วลองอีกสักหน่อยมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกยังมีความหวังอยู่ตอนนั้นก็เลยแบบอ่ะงั้นเราไปต่ออีกสักปีหนึ่ง
อืม อืม
ถ้าปีหน้ายังไม่ได้ค่อยค่อยหยุดตอนนั้นคิดแค่นั้น
อืม
พอเข้าช่วงปีที่สองโชคดีมากพี่สเตฟานเขามาเดินที่ที่นี่
อืม ครับ
แล้วเขาก็เจอร้านเราเขาก็แวะทานพอหลังจากนั้นประมาณไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะก็เริ่มมีลูกค้าโทรมาหาหนูหนูว่าร้านอยู่ตรงไหนคะ
อืม
ร้านเปิดกี่โมงร้านปิดกี่โมงที่ ซี ดี ซี อะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มเอะใจเพราะว่าจริงๆถ้าลูกค้าที่จะโทรมาหาหนูอะค่ะก็คือต้องเป็นลูกค้าที่เขารู้จักเราอยู่แล้วเนาะสมมติพี่เจอรี่เคยมาทานแล้วก็ขอเบอร์หนูไว้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แปลกใจจนเราโอเคถามลูกค้าว่าขอโทษนะคะแบบได้ยินมาจากไหนหรออะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออได้รู้จักเราจากที่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม อืม
เจอในรีวิวแบบว่าเขาพูดถึงร้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ตอนนั้นนะกลายเป็นว่าลูกค้ามาเต็มเลยค่ะ
อืม อืม อืม
เริ่มแบบโอเคอยู่ได้มีลูกค้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าคุณสเตฟานเขารีวิวให้โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวไม่ได้บอกให้เขารีวิวเป็นโชคดีของเราด้วย
เราไม่รู้เลย ใช่ ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ทำเป็นคลิปเลยเขามาอีกรอบนึง
อืม อืม
แล้วก็มาถ่ายคลิปเลยขออนุญาตถ่ายคลิปที่ร้าน
อืม
เออตั้งใจทำรีวิวใน TikTok ให้เลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงก็เป็นความอึดความอดทนของเราด้วย
ใช่เรารอ
และสิ่งที่เราทำไม่ใช่ไม่ใช่ของไม่ดี
ใช่ค่ะ
อร่อยรสชาติดีด้วยมันเลยทำให้โอกาสมันเข้ามาประจวบเหมาะมาจังหวะที่กำลังกำลังเหนื่อยเลยนะตอนนั้น
ใช่ค่ะ ใช่กำลังเหนื่อยกำลังไม่อยากไปต่อแล้ว
อืม มาถึงวันนี้มีกี่สาขาแล้ว
ตอนนี้มีทั้งหมดเอ่อสามสาขาค่ะก็คือ
ที่ไหนบ้างครับ
มีที่ ซี ดี ซี ที่นี่แล้วก็ที่ปัญญาวิลเลจอันนั้นก็จะเป็นอันนั้นเปิดเป็นหน้าร้านเลยแล้วก็มี food truck ที่คอยวิ่งรับงานข้างนอก
อืม โอเคไหมตอนนี้
ตอนนี้อยู่ตัวค่ะถือว่าโอเคขึ้นมาได้
พอตอนนี้มีสามสาขาแล้ววางแผนในอนาคตยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้สามสาขาก็ค่อนข้างอยู่ตัวแล้วก็จริงๆก็คิดอยากจะ
อืม
พัฒนาไปแหละแต่ว่าตอนนี้ไอ ไปทำขยายไปอีกหนึ่งธุรกิจที่ไม่ใช่ด้านอาหารแต่เราก็เปิดที่นี่เหมือนกันค่ะพี่เจอรี่
อืม ทำอะไรฮะ อะไรฮะ
เดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่าดีไหม
อืมโอ้ดีเลยฮะแม่
ได้
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
อีกธุรกิจหนึ่งที่ไอบอกค่ะใช่
ครับโอ้โหจากที่ทำร้านอาหารอยู่ดีไอมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องเลขสัตว์เลี้ยง มาตรงนี้ได้ไงเนี่ย
เอ่อพอเปิดร้านตรงนี้ใช่ไหมคะคือที่ ซี ดี ซี เนี่ยเขาจะเป็นเหมือน dog park คนชอบจะพาน้องหมามาเล่นกันมาเดินเล่นอะไรเงี้ยเป็น
อื ม
community เล็กๆที่หนึ่งอะไรเงี้ยพอมีลูกค้าที่แบบพาน้องหมามาทานที่ร้านอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่อะค่ะร้านที่อยู่ที่เนี่ยไม่ค่อยให้น้องหมาเข้าร้านใช่
อื ม
แต่ว่าร้านไอเนี่ยคือ welcome ตลอดแล้วก็แต่ว่าพอด้วยความที่ร้านมันเล็กอะเนาะเราก็เลยแบบว่ามาเปิดร้านอีกที่หนึ่งดีกว่าจะได้แบบว่าขายของน้องหมาด้วยที่แบบมันเป็น passion ของเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แสดงว่าชอบหมาแมวอยู่แล้ว
ใช่ชอบมากค่ะ
อ่า แล้วเปิดมานี่นานหรือยัง
เออตอนนี้เพิ่งเปิดได้ประมาณสี่เดือนค่ะ
ประมาณสี่เดือนเป็นไงบ้าง
ใช่
feedback ดีไหม
จริงๆก็แรกๆเปิดมาแรกๆก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าเหมือนเราอยู่ในจุดที่แบบคนไม่ค่อยเห็นใช่แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นค่ะก็เริ่มแบบว่ามีคนพามาแบบ
อืม
ก็ได้รับส่งไม้ต่อมาจากร้านเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอทำเป็นแบรนด์ทิชชู่เปียกตัวเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ๋อทำเป็นของตัวเองด้วยเหรอ
ใช่ค่ะทำเป็นเอ่ออันนี้จะเป็นทิชชู่เปียก
อันไหนครับ
เป็นแบบถุงมือค่ะพี่เจอรี่ก็คือสามารถ
อืม
สวมแล้วก็เช็ดได้เลยอะไรเงี้ยแบบตอบโจทย์ไม่ต้องแบบว่าเวลาเช็ดแล้วอุ๊ยผ้าหลุดมืออะไรเงี้ย
โหนี่ทำเป็นแบรนด์ของตัวเองเลย
ใช่ใช่ค่ะ
คือถ้าอยากได้แบบนี้ต้องมาที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วเป็นไงบ้างโอเคไหมทำไมเราถึงอยากทำเองด้วยฮะ
มันเป็น passion ของเราด้วยหนึ่งเราเลี้ยงหมาเองเรารู้ pain point อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าเออลองทำแบรนด์ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็พอทำแล้วถามว่า
อืม
feedback ดีไหมก็เริ่มดีขึ้นคือตอนนี้มันเพิ่งเปิดได้ สามสี่ เดือนเนาะแต่ว่าก็เริ่มมีลูกค้ากลับมา repeat แบบว่าเฮ้ยเอาทิชชู่เปียกไปแล้วแบบเฮ้ยมันใช้ดีมากเลยมันแบบมันง่ายมากเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อันนี้เป็นรูปทรงแบบถุงมือแต่มีแบบอื่นด้วยใช่ไหมล่ะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีผ้าเช็ดน้ำตามีอะไรประมาณนี้
มาทานเบอร์เกอร์อร่อยแล้วถ้าเกิดเป็นคนรักหมารักแมว
ใช่ พาน้องมาได้
เดินมานิดเดียว
ใช่
ถูกใจแน่นอน
มานั่งทานที่ร้านก็ได้ค่ะน้องจะได้ปล่อยฟรีได้
อือหือ โอ้โหน่ารักมากเลยฮะ
<laughs>
อายครับจากวันที่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ก็สี่เกือบจะห้าปีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ระหว่างทางคงต้องมีปัญหาหรืออุปสรรคมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกท้อกับอุปสรรคบ้างไหมฮะ
เอ่อมีเยอะมากเลยค่ะพี่เจอรี่ทั้งหน้าร้อนหน้าฝนลูกค้าร้อนไม่ออกจากบ้านฝนตกแฉะไม่อยากออกจากบ้านอย่างเราขายใน
อ่า อืม
Delivery หรือว่าออนไลน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะลูกค้ากดสั่งมาแล้วฝนตก
ครับ อืม
ไม่ไม่มีไม่มีไรเดอร์มารับอาหารเย็นแล้วไม่อร่อยแล้วหรือว่าลูกค้าก็ไม่รอแล้วอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็
ครับ เอา cancel อย่างเงี้ยฮะ
ใช่ลูกค้าก็ cancel ไปแล้วเจอแบบนี้อยู่อาทิตย์ละ ห้าหก ครั้งค่ะ
โอ้รู้สึกไงตอนนั้น
ท้อนะเหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าเราก็ทำไปแล้วอะของบางทีลูกค้าสั่งเยอะด้วยหิวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า
อุปสรรคที่แบบว่าเหมือนเรา control ไม่ได้อะ
อืม
อืมใช่
มีเหตุการณ์ครั้งไหนไหมที่ทำให้รู้สึกท้อมากที่สุดเลยฮะ
โหวันนั้นเป็นวันที่แบบจำได้ถึงวันนี้เลยคือหนักมากก็คือวันนั้นไอยังไปขายกับรถ
ครับ
food truck คนเดียวอยู่ฝนก็ตกหนักมากพายุเข้าเลยแหละแล้วรถ food truck อะเนาะมันต้องอยู่ outdoor
ครับ
เราไม่มีที่หลบฝน แล้วเราเปิดเปิดรถใช่ไหมคะแล้วก็เราก็จะมีเตาน้ำมันมีเตาเบอร์เกอร์อะไรอย่างงี้เนาะฝนสาดพายุเข้าอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่คนเดียวเราก็ต้องวิ่งเก็บร้านแบบ
อืม อืม
เรามีแบบเหมือนวางหน้ารถเป็นซอสเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะวิ่งเก็บโต๊ะวิ่งเก็บซอสข้างบนก็ปุ๊บปังปุ๊บปัง
ครับ แต่ว่าพายุมาไวมากไม่ทัน
ใช่ เก็บไม่ทันแล้วก็ต้องปิดปิดรถลงมาหมดเลยนั่งอยู่ข้างในรถรอฝนหยุด
อ่า ครับ
ทั้งๆที่วันนั้นนะคะยังขายไม่ได้ค่าเช่าเลย
ครั้งนั้นเป็นเหตุการณ์ที่หนักหนาสาหัสทางความรู้สึกในเรื่องของที่ทำให้ท้อ
ใช่ ใช่แต่ว่าวันนั้นหนูไม่ได้กลับบ้านนะคะแล้วหนูก็รู้สึกว่า ก็ตอนบ่ายก็ไม่มีฝนแล้วนี่
อืม
อะไรเงี้ยเหมือนมันมันไปแล้วนี่
อืม
แล้วมันไปแล้วแล้วยังไงหนูจะกลับบ้านเหรอในขณะที่แบบคนอื่น เปิดกลับขึ้นมาขายได้อย่างน้อยวันนั้นได้สักพันหนึ่งก็ยังดีตอนนั้นคิดแค่นั้นเลย
อืม อืม
ใช่ค่ะขอแค่ค่าเช่าก็พอ
แล้วผลของวันนั้นเป็นไง
วันนั้นก็ได้น่าจะเกือบเกือบสามพันได้
ทุกครั้งที่มีอารมณ์ที่มันมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาทำให้เราท้อหรือดิ่งลงมาเนี่ย อายมีวิธีทำไงให้เราก้าวและเดินต่อไปได้
ไอมองว่าสำหรับไอนะคะก็คือ เป็นกำลังใจจากลูกค้า สมมติว่าเราขายไม่ดีหรืออย่างเงี้ย แต่มันยังมีคำชมกลับมาเรื่อยๆ เราเราไม่เคยโดนว่าว่าเบอร์เกอร์เราไม่ดี
อืม
เราไม่เคยโดนมาพูดว่าแบบเอ้ยเบอร์เกอร์อะไรไม่เห็นอร่อยเลย ไม่เคยมีเลยค่ะ ถึงแม้ว่ายอดขายมันอาจจะไม่ได้แบบพุ่งปี๊ดอะไรขนาดนั้น
อืม
เราเอามาคิด positive ดีกว่า เราเอามาคิดบวกให้กับตัวเองดีกว่าว่า
อืม อืม
โอเค เราเราตั้งใจทำอ่ะ เออ แล้ว feedback ดีมาก อาหาร เออ แบบกินแล้วอืมอร่อยแบบเฮ้ยราคาเท่านี้เองอะไรอย่างเงี้ย เป็นคำชมเล็กๆ
อืม
เราก็ดีใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้อายฝากกับเพื่อนๆหรือใครก็ตามที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจเขาจะได้มีกำลังใจและกล้าที่จะเริ่มต้นนะครับ
ไอมองว่าคือการทำธุรกิจอะค่ะพี่เจอรี่มันมันจะต้องมี อุปสรรค มันจะต้องมีวันที่เหนื่อย วันที่ขายไม่ได้ หรืออะไรจริง ๆ ไม่ใช่แค่การทำธุรกิจหรอกค่ะ ทุกเรื่อง ดังนั้นไอว่าสิ่งสำคัญเลยคือเราใจต้องนิ่งค่ะพี่เจอรี่ รอจังหวะเวลาที่มันจะเป็นจังหวะของเรา เราต้องมีความเชื่อว่าวันนั้นมันจะมา แล้วก็ตั้งใจทำในทุกๆอย่างของเรา จะทำอาหาร จะขายของ ขายเสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่ ไอว่าเราก็ตั้งใจทำในส่วนของเราให้ดีที่สุด แล้วพอมันมีจังหวะนั้นมา มันจะใช่วันของเราเอง
การเริ่มต้นทำธุรกิจแม้จะต้องเจอกับปัญหาและอุปสรรคมากมายแต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งนั้นเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนอย่างน้องอายปวริศา พรหมชาติครับและนี่ก็คือเรื่องราวของคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไอมองว่าคือการทำธุรกิจสิ่งสำคัญเลยคือเราใจต้องนิ่ง รอจังหวะเวลาที่มันจะเป็นจังหวะของเรา เราต้องมีความเชื่อว่าวันนั้นมันจะมา แล้วก็ตั้งใจทำในทุกๆอย่างของเรา จะทำอาหาร จะขายของ ขายเสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่ ไอว่าเราก็ตั้งใจทำในส่วนของเราให้ดีที่สุด แล้วพอมันมีจังหวะนั้นมา มันจะใช่วันของเราเอง